โอ้ขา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 
เห็นบ่เราไปหมู่บ้านไม่มี
ระวังขานะ โอ้ น้องเพชรอยู่ไหน
เป็นหลุมยี่สิบก็หลุมเหมือนยี่สิบก็หลุม
อ๋อ ทำอะไร
เขาต้องไปหนีมึงเขาเบิ่งเฮา
โอ้ น้องนอนเอเอ นอนเอเอ หนูจะไปดูโทรทัศน์เหรอคะ อ๋อ อ๋อจะอยู่กับจ้าแตน
อำเภอนากลาง
บุ้ย อุ้ยโอ้ ยตุ้มตึกเลย อ๋อไอ้ละไม่ละ มีคนหยอก มีคนมาหยอกเราละ มาเป็นสาวห้วยเตยอีกละ สาวห้วยเตย นางงามไปละวัตว่าจับกล่องเห็นว่านางงาม แดงแดง ถอยถอยอ้ายสิกวยน้อง โอ้ยว่ามันไปใส่หันมาเลย ว่ามันกินบักอันม่วงอยู่บักอันแตงโมอยู่กับใจถวด เออ นอนเด้อไอ้หล่ะก้อมแน่ เออแดงกินเลย เออเอเอเอจากบาทนะลูก เออเอ เอ เอ ฮะ โทษดินมาจากจังหวัดน่านพูนะ มือไกว แม่นี่สิเห เพลง <laughs> สายตาเอาเขาสิล้ำเด้อเดี๋ยวปะปะพูดใจท้องเขาสิวะ เออเออ เออเอ เอ เอเอเอ เอ มือไกว แม่นี่จีเหเพลง เออ เอาไปกว่านี้รอตัดขาที่ถุงไว้อยู่
เดี๋ยวมัน
มองงามไปแบบนี้
โอ้สวัสดิ์ก็จะได้กินเห็ดคักแต่ทวด
นี่แหม
เอาเฮาใส่กันได้ติดใส่เห็ดก้อน
แข็งอี อยู่นี่แหม
เอาออกก่อน
บ้านเฮาสิไปมีได้ผู้ละดอกสองดอกคนเด้
เอาออกเป็นกองไข่กองมันเออ
ยามไปเก็บได้ผู้ละดอกสองดอก
เห็ดตะไคร้ออกคักเด้อพี่น้องคุณ ไม่แตนไปเก็บข้าวเดียวเต็มรถหมอกกอก
แต่ว่ามันมีหมูดิ แต่ว่ามีหมูดิ
ได้มีแต่มาเฮียนได้มีแต่มาเฮียนไปเก็บเห็ดได้รวด
เฮ็ดปวกจังได
เจนไปเก็บข้าวเหนียวจริง
้จังว่าดอกไงแท้ เฮ็ดปวกเกิดนี่
บวก อันนี้ตั้งหากเนี่ยเนี่ยถุงนี่ตั้งหากเนี่ย
นี่มันเห็ด
ถุงมันเทาๆนี่ใส่กันเลย
อันนี้มันเห็ด พวกเห็ดละโงกเห็ดดิน
นี่นี่อันนี้เทานี่ตัดขาออก
อันนี้เห็นยัง
ฮะ
ดอกจะวางนี่ขี้ดินเห็นยัง
ใส่
ใช้กันได้ปะ
ใส่
แล้วไม่เปลี่ยนไหม
ใส่เลย
ไอ้ตะไคร้
ให้แตนยิ้มจักบาทขนาดขนาดกินเห็ด
โอ้ยยิ้มไม่ยิ้ม เก็บเงินเขามาสิ
เอาว่าเห็นแขวบอกว่ายิ้มกระดาษสิเห็นแขวอยู่เด้เนาะ
เก็บเงินเขามาสิ
เนี่ยนอจอนะ
โอ้เออเออลูกข่อย
เก็บกลางดง
แต่ก็ยังขายยาวเห็นหัวโก้นอยู่กับใคร
อันดินคือสีเหลืองเนาะนี่เนี่ย
เอามันดีเพิ่นบ่คือเฮาเนี่ย
โอ้ยดินโบราณเด้อันนี้เห็ดตะไคร้ร้อยเอ็ดเด้
เนาะแม่
บ้านเขาคือขาพุ่งพุ่ง
ของเขาบ้านได้ออก
ของเสียไร
เด่น
อันนี้ของร้อยเอ็ด
ของเสียไรพุ่นหาของเล่นอยู่พุ่น
ที่ดินเหลือง
โอ้ปลาเนาะ
โอ้ยคนเลย
อืม
ของใคร
ดินเหลืองเหลือง
เอามาเทออกลูกเอามาเทออกเล่นข้างนอกมา
ละ
อันนี้
ทวดเก็บไว้ให้อยู่
ว่าแรงนี่แม่มอง
ดีใจนี่อันนี้